สวัสดีครับ ผม เอสุดหล่อ นายจำลองน้อยเจริญ เรียนท่านสสนคังผานะครับ ครอบครัวของผมนะครับ ท่านปล่อยปละละเลยนะครับท่านครับ ออกข่าวนะครับท่านครับ ท่านไม่ดูแลประชาชน ท่านต้องติดตาม เรื่องเงินออกข่าวให้ครอบครัวผมก่อนครับท่านครับ เรื่องผู้ใหญ่เอกชัยปอสงา ผู้ใหญ่คำรณศรีสมุทร ผู้ช่วยลาบ ผู้ช่วยตาล ผู้ช่วยหวาน นะครับ ยักยอกเงินออกข่าวของครอบครัวผมไปนะครับท่านครับ 60,000 ล้านบาทครับท่านครับ ตอนกลางคืน เอาคนเข้ามาฆ่าครอบครัวผมทุกคืนทุกคืน ทำร้ายครอบครัวผมทุกคืนทุกคืนครับท่านครับ 60,000 ล้านบาทครับท่านครับ ออกข่าวพร้อมท่านสสคังผา นะครับท่านครับ 60,000 ล้านต่างหากครับท่าน900,000 ล้านอีกต่างหากครับท่านครับ เรื่องจริงครับท่านครับ ออกข่าวโทรทัศน์ช่องเจ็ดสี ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ รวมผู้ใหญ่บ้านเอกชัยปอสงาผู้ใหญ่คำรณศรีสมุทรนะครับ และผู้ช่วย นะครับ ตำบลวังขว้างอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ ยักยอกเงินออกข่าวนะครับท่านครับ นะครับ ครอบครัวของผมยากจน นะครับไม่มีที่อยู่อาศัย นะครับไม่มีที่ทำกิน ออกข่าว4 ปี 5 ปีท่าน ปล่อยปละละเลย นะครับ ท่านสสนคังผานะครับเรียนท่านสสนคังผา นะครับท่านครับ ผม เอสุดหล่อนายจำลองน้อยเจริญนะครับท่านครับ นะครับถ้าท่านปล่อยปละละเลย ครอบครัวของผม พ่อแม่ก็โดนทำร้ายน้องก็โดนตบโดนตีครอบครัวผมโดนฆ่ายกครัวครับท่านครับ พวกผู้ใหญ่เอกชัยปอสงา นะครับพวกผู้ใหญ่คำรณศรีสมุทร นะครับ ยักยอกเงินออกข่าวของครอบครัวผมไปนะครับ แล้วก็เอาจ้างคนเข้ามา ทำร้ายครอบครัวผมทุกวันทุกวันครับท่านครับ ท่านต้อง ประชาชนเนี่ยท่านต้องติดตาม เรื่องเงินออกข่าวที่ผู้ใหญ่เอกชัยพอสง่า ผู้ใหญ่คำนวณศรีสมุทรยักยอกเงินออกข่าวของครอบครัวผมไปครับท่านครับ ถ้าท่านปล่อยปละละเลย ครอบครัวผมจะอยู่ไงครับท่านครับ ความปลอดภัย นะครับท่านครับ อยู่กันลำบากมากครับท่านครับ ท่านยังจำได้ไหมครับไอ้หนุ่มคนนี้นะครับ ออกข่าวพร้อมท่านสสคลังผานะครับ เรื่องจริงทุกเรื่องครับท่านครับ ถ้าท่านปล่อยปละละเลย ราษฎร จะอยู่ยังไงครับท่านครับ ครอบครัวของผมโดนฆ่ายกครัวทุกวันทุกวัน ตอนกลางวันพวกผู้ใหญ่เอกชัยปอสง่า ก็เอาคนเข้ามาอยู่ในพุ่มไม้ กะจะฆ่าครอบครัวผมยกครัว ตอนกลางคืน ผู้ใหญ่เอกชัยปอสง่า ผู้ใหญ่คำนวณศรีสมุทร และผู้ช่วย เอาคนเข้ามาฆ่าครอบครัวผมทุกคืนทุกคืน ครอบครัวของผมไม่ปลอดภัยครับท่านครับ ท่านต้อง ยื่นมือเข้ามา ช่วยประชาชนนะท่านครับ ติดตามเรื่องเงินออกข่าวให้ครอบครัวผมก่อน นะครับท่านครับ โดยผู้ใหญ่เอกชัยปอสง่า ผู้ใหญ่คำนวณศรีสมุทรนะครับ ยักยอกเงินออกข่าว 60,000 ล้านบาทครับท่านครับ เด็กน้อยไม่มีที่ทำกิน ไม่มีที่อยู่อาศัย ยากจน นะครับท่านครับ ทุกวันทุกวัน ผู้ใหญ่ เอกชัยปอสง่าผู้ใหญ่คำนวณศรีสมุทร และผู้ช่วย เอาคนเข้ามาฆ่าครอบครัวผม ทุกคืนทุกคืน นะครับท่านครับ ถ้าท่านสสคลังผา และท่านสสคลังผาปล่อยปละละเลย ครอบครัวผม อยู่กันลำบากมากครับท่านครับ โดน ทุกคืน ทุกวัน ไม่รู้จะจบจากสิ้นครับท่านครับ นะครับ ถ้าท่านปล่อยปละละเลย ครอบครัวผมลำบาก ความปลอดภัย ความเป็นอยู่ เด็กน้อย ออกข่าวทอด ช่องเจ็ดสีพร้อมท่านอนุคังผาครับท่านครับ โดยผู้ใหญ่เอกชัยปอสง่าผู้ใหญ่คำรณศรีสมุทรนะครับท่านครับ ยักยอกเงินออกข่าวนะครับท่านครับ นะครับ 60,000 ล้านบาทครับท่านครับเรื่องจริงครับท่านครับ ท่านครับ ทุกวันทุกคืน พวกผู้ใหญ่ผู้ช่วยเนี่ย จ้างคนเข้ามาฆ่าครอบครัวผมพ่อแม่ผมก็โดนทำร้าย โดนฆ่ายกครัวครับท่านครับ ถ้าท่านไม่ดูแลประชาชนหรือปล่อยปละละเลย ครอบครัวของผมจะอยู่ไงครับท่านครับ ผมเห็นคาตามันเป็นความจริงทุกเรื่องครับท่านครับ ออกข่าวโทรทัศน์ช่อง7สีลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับท่านครับ ครอบครัวผมโดนฆ่ายกครัวครับท่านครับ ทุกวัน ทุกวันทุกคืน ตอนกลางคืนเวลาหลับเวลานอน พวกผู้ใหญ่ผู้ช่วยก็เอาคนเข้ามา ฆ่า ทุกคืนทุกคืนครับตอนกลางวัน ผู้ใหญ่เอกชัยปอสง่าผู้ใหญ่คำรณศรีสมุทร และผู้ช่วย จ้างคน เข้ามา ฆ่าครอบครัวผมครับท่านครับ เรียนท่านสสคลังผา แล้วก็เรียนท่านสสคลังผา นะครับ ให้ติดตามเรื่อง เงินออกข่าวของครอบครัวผมหน่อยนะครับโดยผู้ใหญ่เอกชัยปอสง่าผู้ใหญ่คำรณศรีสมุทรยักยอกเงินออกข่าวนะครับ ที่คนไทยทั้งประเทศเขาบริจาคให้ครอบครัวของผมนะครับ 60,000 ล้านบาทครับท่านครับ ผู้ใหญ่เอกชัย ปอสง่า ผู้ใหญ่คำรณศรีสมุทรและผู้ช่วย ตำบลวังขว้างอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับท่านครับ จ้างคนเข้ามาฆ่าครอบครัวผมยกครัวท่านครับ ถ้าท่านปล่อยปละละเลย ครอบครัวผมลำบากครับท่านครับ โดนฆ่ายกครัวท่านครับ ผมประชาชน เดือดร้อน ท่าน นะครับ ท่านสสคลังผาและท่านสสคลังผา ต้องช่วยเหลือครอบครัวผมอย่างเต็มที่นะครับท่านครับ ติดตามเรื่องเงินออกข่าว ที่ผู้ใหญ่เอกชัยปอสง่าผู้ใหญ่คำรณศรีสมุทร ผู้ช่วยตำบลวังขว้างอำเภอสำโรง จังหวัดลพบุรียักยอกเงินออกข่าวของครอบครัวผม 60,000 ล้านบาทท่านครับ แล้วผู้ใหญ่เอกชัยปอสง่ากับผู้ใหญ่คำรณศรีสมุทรนะครับ จ้างคนเข้ามาฆ่าครอบครัวผม ทุกคืนทุกคืนครับท่านครับ นะครับ ผมเอสุดหล่อนายจำลองน้อยเจริญนะครับ ให้ท่านสสในคำผาและท่านสสในคำผา ติดตามเรื่อง ที่ผู้ใหญ่เอกชัยพสง่าผู้ใหญ่คำรณศรีสมุทรยักยอกเงินออกข่าวให้ครอบครัวผมด้วยนะครับท่านครับ สวัสดีครับ